คออนิเมะว่าไง รอเพียง 3 วันก็ได้อ่านมังงะตอนใหม่ทันใจ ยกความดีความชอบให้ AI ขวัญใจสำนักพิมพ์ยุคดิจิทัล ฮีโร่ลดต้นทุนเวลาและเม็ดเงินด้านการแปล มังงะหรือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อ แปลยากเข้าขั้นโหดหิน ด้วยบทสนทนาและสำนวนเฉพาะตัว คำแสลง รวมถึงลักษณะข้อความการคุยที่แตกต่างกันตามแต่ละตัวละคร บริบทอารมณ์ สถานการณ์ และภูมิหลังทางวัฒนธรรม มังงะแปลเวอร์ชันภาษาอังกฤษจึงมีน้อย ยิ่งแปลต่อยอดหลายภาษา ความซับซ้อนยิ่งเพิ่มเป็นเท่าตัว สปอตไลท์ส่องไปที่การเร่งลงทุนในเทคโนโลยี AI ช่วยแปล ตั้งเป้า แปลได้เร็วขึ้น 10 เท่า ทำปริมาณ 50,000 งานภายใน 5 ปี หวังส่งออกมังงะ สูบฉีดอุตสาหกรรมคอนเทนต์ญี่ปุ่นเติบโต มองข้อดีดูเหมือนไปได้สวย หากกระแสตีกลับจากสมาคมนักแปลแห่งญี่ปุ่นก็ไม่น้อย ชี้ผลลัพธ์โดยเครื่องจักรที่ทั้งรวดเร็วง่ายดายเท่ากับลดทอนด้อยคุณค่าคุณภาพผลงาน ผลักสถานะนักแปลมังงะมืออาชีพ กลายเป็นทรัพยากรที่ใช้แบบทิ้งขว้าง เช่นเดียวกับเข็มศิราการกิรติกรพิสุทธิ์ สมาชิกวงไอดอลฮัตโตบิโตะที่จบปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตภาษาตะวันออกเห็นด้วยว่า AI ยังไม่สามารถถ่ายทอดความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรือลักษณะนิสัยตัวละครผ่านตัวอักษรได้อย่างเหมาะสม ไม่เหมาะกับงานที่เล่าเรื่องราว เช่นนวนิยาย บทละครและมังงะทุกประเภท
ส่วนตัวเรียนภาษามาเพราะว่าอยากรู้ว่าความหมายจริงๆของที่เขาใช้กันอะมันสื่อหมายความว่ายังไงเพราะว่าคำบางคำหรือบางประโยคมันไม่มีในทุกภาษาถูกไหมคะใช่แบบทุกแต่ละภาษามันจะมีคำศัพท์ ไวยากรณ์ที่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่พอได้เราไปเรียนรู้เพิ่มเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยภาษาของมันอะมันมีความลึกซึ้งเกินกว่าที่ AI มันแปลมาอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งเท่าที่เราไปเรียนรู้หรือว่าไปหาความหมายหาข้อมูลมาคือมนุษย์มีความรู้สึกมี feeling รู้สึกว่าเวลาเขาแปลหรือเขาแบบเขียนบรรยายอะไรเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเราจะสัมผัสได้ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรแบบด้วยน้ำเสียงแบบไหนความรู้สึกแบบไหนเวลาอ่านเราจะรู้สึกว่าเราอินกว่า
ผู้ชมค่ะย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะเคยมีตัวอย่างแพลตฟอร์มบริการอ่านมังงะค่ะที่แปลโดย AI โดยอัตโนมัติล้วนๆเลยนะคะ ซึ่งคุณภาพการแปลแน่นอนไม่เป็นที่ถูกใจเท่าไหร่นะคะจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ เรื่องนี้ทางสมาคมนักแปลญี่ปุ่นเขากังวลค่ะ และเขามองว่าถ้าปล่อยให้ผลงานคุณภาพ AI นี้ออกมาล้นตลาด ก็อาจจะทำร้ายอุตสาหกรรมการแปลรวมไปถึงแวดวงมังงะเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังส่งผลลบค่ะต่อภาพลักษณ์ความไว้วางใจของญี่ปุ่นในสายตาผู้บริโภค ซึ่งนั่นทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ค่ะ
ยังไม่ทันถึงแผงขาย ก็ถูกมือดีฉวยอัปโหลดลงเว็บไซต์พร้อมแปลเรียบร้อย ความว่องไวของปัญญาประดิษฐ์จึงเอื้อสำนักพิมพ์แปลต้นฉบับทางการและเผยแพร่ผลงานได้เร็วขึ้น กลายเป็นข้อดีอย่างปฏิเสธไม่ได้ สู้ปัญหาสำนักพิมพ์สูญเงินจากปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์สูงถึง 8.31 แสนล้านเยน หรือประมาณ 1.9 แสนล้านบาทในปี 2022 ยิ่งขึ้นชื่อ AI เวอร์ชันปัจจุบันที่ถูกพัฒนาด้วยโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ทั้งจดจำภาพ จับคู่คำพูดกับตัวละครแต่ละตัวได้แม่นยำกว่า จนอัตราแปลผิดจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษเพียง 1.6% เท่านั้น จึงไม่ต้องห่วงปมอรรถรสผิดเพี้ยน เงินลงทุนกว่า 180 ล้านบาทกำลังถูกใช้จ้างงานนักวิจัยด้าน Machine Learning พัฒนาสถิติความแม่นยำและขยายบริการไปสู่ธุรกิจนิยาย เกมและวิดีโอ ควบคู่การทบทวนประเด็นขอบเขตระบบ จุดกึ่งกลางระหว่างศิลปินมังงะ ธุรกิจผู้จัดพิมพ์ รัฐบาล นักแปล ผู้อ่าน และผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมด เพื่อคงคุณค่า ศาสตร์ศิลป์แห่งการแปล ตัดต้นตอวาทกรรมด้อยค่าทางความรู้สึก ว่างานแปล ใครๆก็ทำได้ ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน